สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ใจจะพาทุกท่านมาคำนวณแนวทาง หวยหุ้นจีน VIP เช้าบ่ายนะคะทุกคนวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 เด้อค่ะทุกคน ก่อนเราไปคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ทุกท่านค่ะสูตรการคำนวณแนวทางที่ใจจะให้นี้นะคะเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกแต่ละรอบนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันท้ายคลิปได้เลยนะคะสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวย ส่วนคู่ที่ใจจะจับให้นี้นะคะก็เป็นการหาตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายและการหาความน่าจะเป็นนะคะทุกคน ทีนี้มาดูนะคะ วันที่3นะคะทุกคน ใจจะพาหุ้น VIP ใจจะมาให้เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะพี่น้องสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ เลยไม่มีผลของวันที่2ให้ดูนะคะ เด่นรอบเช้าของวันที่3อยู่ที่4และ3พี่น้อง4นะคะ49 48 47 42 41 43 3นะคะ39 38 37 32 31 30ค่ะ เด่นรอบบ่ายค่ะทุกคนเด่นรอบบ่ายอยู่ที่9และ8ค่ะ ทีนี้มาดู คู่ความน่าจะเป็นนะคะ9ค่ะ94 93 92 97 96 95ค่ะ8นะคะ87 84 89 83 82 85ค่ะทุกคน ประมาณนี้ค่ะพี่น้องทีนี้มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ4 3 9 8นะคะ สำหรับคู่ตัวเด่นนี้ที่ใจจะให้นี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบให้พิจารณาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะแต่ตอนนี้ เรามาดูคู่ตัวเด่นก่อนนะคะ4ค่ะ49 48 43 39 38 9 กับ 8 รอบบ่าย 9 4 9 3 8 นะคะ 8 4 8 9 8 3 นี่คือคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน ทีนี้มาดู เลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลข 7 และเลข 2 เบิ้ลประจำวันคือ 77 และ 22 นะคะทุกคนสำหรับเลข 7 และเลข 2 นี้ FC ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบ แล้วแต่มัก แล้วแต่ชอบนะคะ ทุกคนนำไปใช้ได้เลยนะคะ มาดูนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 4 และ 3 เด่นประจำวันอยู่ที่ 7 และ 2 เป็น 7 4 7 4 2 วันนี้ไม่ติดคู่เด่นพี่น้อง 3 นะคะ 3 7 3 2 9 กับ 8 รอบบ่ายนะคะ เด่นประจำวัน 7 และ 2 เป็น 9 7 9 2 8 นะคะ 8 7 8 2 นี่คือคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนอกเหนือจากคู่ตัวเด่นนะคะ หรือว่า FC ทุกท่านไหนไม่ชอบก็ สามารถเลือกตามที่ใจหาไว้ให้หรือจะจับใหม่ก็ได้นะคะพี่น้องมีเขามีหลุดเหมือนกันทุกวันทุกหุ้นทุกหวยนะคะ ทุกคนแล้วแต่ช่วงนะคะ บางช่วงก็ เลขเด่นเดินดี บางช่วงก็เลขเด่นประจำวันเดินดีนะคะ พี่น้องคะ เฮากับบ่สามารถทราบได้พี่น้องว่าอันใดสิเดินดีนะคะ ทุกคน ใจนะพี่น้องคะอยากให้เดินดีทุกวันนะคะ ทุกคนอยากให้ FC มีรายได้ ทุกวันเนาะพี่น้อง มาดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับหวยหุ้นจีน VIP เช้าบ่ายวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุขสุขคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ